แมวมันกิน
เออ
ไม่ได้จากเราไปก็คาบไปขโมยกินมันมันมันเรื่องไป อะไร
ไอ้ขาวกินมากนอนหลับอีกแล้ว ยำให้ถ้วยหมดเลย
คือเรา ก็คนเหมือนกันอ่ะเนาะก็สัตว์เหมือนกันจะเอาดีอะไรกันได้กัน
อืม อืม
ชีวิตนี้มันไม่มีอะไรอยู่ได้ไปวันๆก็ดีดี
และข้าวเนี่ย
มีแค่ลมหายใจเท่านั้นเอง
ดิบดิบ
แล้วทำตัววิเศษ
ดิบดิบๆแล้วก็กินเนี่ย
พระอโศก
เพราะ เพราะมันเคี้ยวลงท้องมันก็ไปสุกในท้องไปย่อยในท้องเดียว
พระพระที่สันติอโศกมี ที่สถาบันบุญนิยมเนี่ย
อืม
เขาจะเป็นสถา เป็นสถาบันวิจัย
อืม
ใครคือมันจะมีแต่คนความคิดบ้าๆเนี่ย
อืม
กินข้าวสารมาเว้ย กินข้าวสาร
อืม
กินเป็นปี
เหรอ
พระก็ไม่ตาย
กินข้าวสารไม่ต้องหุง
อืม
เหรอ
ข้าวข้าวสารไม่หุงก็กิน
เหรอ
บิณฑบาตมากูไม่กินข้าวผม
เหรอ
กูก็กินข้าวสาร
เหรอ
ดูแล้วมันจะตายมันก็ไม่ตาย
เหรอ
ปลาทูต้มหมดแล้วเหรอ
อืม อืม
ปลาทูต้มหมดเลยเมื่อวาน
ผมจะมาไว้ทำไมมันก็เหม็นจะไม่มีตู้เย็น ปลาทูสามตัว กินเที่ยง